นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบ2-1-1 ผัก2ข้าว1เนื้อ1ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กิน2-1-1ออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะน้ำท่วมทางระดับน้ำสูงรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ชาวบ้านนำรถไถพ่วงท้ายรับจ้างบรรทุกรถข้ามฟากมีรายได้เสริมช่วงน้ำท่วมแต่ถูกเจ้าหน้าที่ห้ามวิ่งอ้างรถเสียระหว่างทางค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2565 ที่ถนนสายราศีสไลยอุทุมพรพิสัยช่วงบ้านหนองอึ่งตำบลหนองอึ่งอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษมีน้ำจากลำน้ำมูลที่มาจากเขื่อนราศีสไลยน้ำได้เอ่อล้นขึ้นท่วมพื้นที่สองฝั่งลำน้ำทำให้น้ำเอ่อท่วมถนนมีระดับสูงและน้ำไหลเชี่ยวรถยนต์เล็กอย่างรถเก๋งรถกระบะรถจักรยานยนต์ไม่สามารถวิ่งได้เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่รถเจ้าหน้าที่ทหารรถของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมาบริการวิ่งรับส่งคนข้ามฟากเพื่อไปทำธุระไปทำงานและมีรถของบริษัทห้างร้านเอกชนได้มีใจกุศลอาสานำรถเทรลเลอร์มาบรรทุกรถยนต์ที่ต้องการจะข้ามฟากระยะทาง 4 กิโลเมตรไปส่งฟรีแต่ก็ไม่เพียงพอเนื่องจากความต้องการใช้บริการข้ามฟากมีมากเมื่อมีประชาชนที่นำรถยนต์วิ่งมาในเส้นทางนี้มีความต้องการข้ามฟากมากชาวบ้านที่มีรถไถรถแทรกเตอร์ที่มีพ่วงท้ายจึงนำรถมาให้บริการบรรทุกรถยนต์ข้ามฟากโดยคิดค่าบริการคันละ300 บาทคนที่ขึ้นไปกับรถไม่คิดค่าโดยสารไม่คิดค่าบริการต่อมาได้มีเจ้าหน้าที่มาห้ามรถไถวิ่งโดยให้เหตุผลว่ารถวิ่งไปเสียกลางทางทำให้กีดขวางการจราจรเจ้าของรถไถรายหนึ่งเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังค่ะว่าพวกตนนำรถไถมาวิ่งรับส่งช่วยให้ประชาชนที่ต้องการข้ามฟากได้ข้ามไปมาได้เพราะรถของทางราชการและรถของเอกชนที่มารับส่งฟรีมีไม่เพียงพอ พวกตนนำรถไถมาวิ่งช่วยให้คนต้องการข้ามฟาก สามารถข้ามไปได้ช่วยระบายคนและรถได้มาก แล้วก็ทำให้พวกตนมีรายได้เข้ามาสู่ครอบครัววันละ 3,000 บาท รถกระบะคันหนึ่งบางทีมีคนมาด้วย 5-6 คน 10 คนเราก็คิดแค่ค่ารถ 300 บาท ส่วนคนให้ไปกับรถฟรี คนขึ้นไปไม่คิดเงิน แต่จู่ๆเจ้าหน้าที่ก็มาห้ามพวกเราไม่ให้วิ่งทำให้พวกเรากว่า 20 คนสูญเสียโอกาสขาดรายได้ จึงอยากขอวอนเจ้าหน้าที่ให้ผ่อนผันให้พวกเราได้ให้บริการรับส่งคนและรถข้ามฟากเพื่อให้มีรายได้ต่อไปค่ะ ด้านพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดศรีสะเกษค่ะ พร้อมใจทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ เนื่องในวันออกพรรษาประจำปี 2565 โดยข้าวสารอาหารแห้งจะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ะ เมื่อเวลา 8:30 น.ของวันที่ 11 ตุลาคม 2565 ค่ะ ที่ลานด้านหลังพระอุโบสถ วัดเจียงอีศรีมงคลวราราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายสำรวยเกตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำเหล่าพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ เนื่องในวันออกพรรษาประจำปี 2565 โดยมีนางมัลลิกาเกตกุลรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมหัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชนและประชาชนกว่า 300 คน ร่วมทำบุญตักบาตรอย่างพร้อมเพรียง โดยมีพระมหาคำตันพุทธังกุโรรองเจ้าคณะอำเภอเมืองศรีสะเกษผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำพระภิกษุสามเณร39 รูปออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มโดยข้าวสารอาหารแห้งที่รับบิณฑบาตทางคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษจะได้บริจาคให้นำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทาง 22 อำเภอของจังหวัดศรีสะเกษต่อไป ประเพณีทำบุญตักบาตรเทโวหรือตักบาตรเทโวโรหณะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในยามเช้าวันแรม1ค่ำเดือน 11 หลังจากที่พระองค์ทรงจำพรรษาอยู่ที่นั่นเป็นเวลา3 เดือนเพื่อแสดงธรรมโปรดพุทธมารดาครั้นถึงวันมหาปวารณาเสด็จลงจากเทวโลกในวันขึ้น15ค่ำเดือน 11 ได้เกิดเหตุอัศจรรย์คือเทวดามนุษย์และสัตว์นรกต่างมองเห็นซึ่งกันและกันจึงเรียกวันนี้อีกชื่อหนึ่งว่าวันพระเจ้าเปิดโลกคือเปิดให้เห็นกันทั้ง3โลกค่ะ และหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาวัฒนธรรมตลาดนัดโบราณจัดกิจกรรมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2565 ที่หมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง แหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาวัฒนธรรม ตลาดนัดโบราณบ้านว่านตำบลน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษพระใบดีกาสมศักดิ์อุสุจาโร และนายทิวารุงแก้วประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษนายวิมลทองสายผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนายประดิษฐ์สิทธิกุลทายกวัดบ้านว่านและนายบุญมีสุปฏิรองประธานสภาเทศบาลตำบลน้ำคำได้นำพระสงฆ์นิกรชาวบ้านว่านถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันที่ 13 ตุลาคมเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 นายทิวารุงแก้วประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าบ้านว่านตำบลน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษเป็นหมู่บ้านต้นแบบหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาวัฒนธรรมตลาดนัดโบราณมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งทุกวันอาทิตย์สำหรับวันอาทิตย์ที่ 9 ใกล้กับวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวันที่ 13 ตุลาคมชาวบ้านว่านจึงได้ร่วมกันแสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณโดยการจัดกิจกรรมถวายบังคมทักษิณานุปทานและทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งสำหรับข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษต่อไป นายทิวารุงแก้วกล่าวต่อค่ะว่าลักษณะเด่นของบ้านว่านหมู่บ้านต้นแบบหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาวัฒนธรรมตลาดนัดโบราณจะมีลักษณะเด่นดังนี้ชาวบ้านทุกคนต้องเป็นสมาชิกหมู่บ้านรักษาศีลห้าครบทุกคนหมู่บ้านต้องบริหารจัดการแบบบวรบ้านวัดโรงเรียนต้องมีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งทุกวันอาทิตย์ข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จะแบ่งออกเป็น5ส่วนคือวัดศูนย์เด็กโรงเรียนผู้ป่วยติดเตียงและผู้ขาดแคลนต้องลดละเลิกอบายมุขอย่างน้อยเดือนละ4วันคือในวันขึ้น7ค่ำ15ค่ำวันแรม7ค่ำแรม14หรือ15ค่ำและน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติสวนครัวรั้วกินได้กล้วย1หน่อไผ่1กอมะละกอ1ต้นด้วยค่ะ สหกรณ์มิตรแท้แท็กซี่จำกัดรวมกับชมรมคนรักเพื่อนจันทร์มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ศรีสะเกษค่ะ เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2565 ค่ะ ที่บ้านโกหมู่ที่ 13 ตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนายจันทร์หวนสันเทีย สมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาดี อำเภอเมืองสมุทรสาคร ประธานชมรมคนรักเพื่อนจันทร์ได้เป็นประธานมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม เราคนไทยไม่ทิ้งกันโดยมีนางสาวชวันรัตน์สะอาดธนาทรัพย์ นายกเทศมนตรีตำบลส้มป่อย ร้อยตำรวจเอกชาญชัย กตะศิลาชัย รองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจจังหวัดศรีสะเกษและนายพงศักดิ์แสงสายผู้ใหญ่บ้านโกหมู่ที่ 13 ได้นำราษฎรผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตตำบลส้มป่อยจำนวน 6 หมู่บ้านจำนวน 260 ครอบครัว เข้ารับมอบถุงยังชีพ น้ำดื่มและไข่ไก่มูลค่าชุดละประมาณ 600 บาท และลงพื้นที่นั่งเรือลุยน้ำท่วมมอบถุงยังชีพ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมบ้านโกถึงบ้านจำนวน 7 หลังคาด้วยทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนตำบลส้มป่อยอำเภอราศีสไลยที่ประสบภัยน้ำท่วมในเบื้องต้น หลังจากนายจันทร์หวนสันเทียประธานชมรมคนรักเพื่อนจันทร์และคณะ ประกอบด้วยนายเดชมนตรีจันแจมและนายบุญมีโพสมบูรณ์รองประธานสหกรณ์มิตรแท้แท็กซี่จำกัดก็ได้เดินทางไปมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมบ้านหนองงูเหลือมตำบลหนองแค มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจำนวน 50 ชุด และที่บ้านเพียมาศจำนวนหนองแคจำนวน 50 ชุดนอกจากนี้สหกรณ์มิตรแท้แท็กซี่จำกัดร่วมกับชมรมคนรักเพื่อนจันทร์ยังได้มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมให้แก่บ้านบัวหุงตำบลบัวหุงอำเภอราศีสไลยจำนวน 40 ชุดอีกด้วยทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนอำเภอราศีสไลยที่ประสบภัยน้ำท่วมในเบื้องต้น นายจันทร์หวนสันเทียประธานชมรมคนรักเพื่อนจันทร์กล่าวค่ะว่าวันนี้สหกรณ์มิตรแท้แท็กซี่จำกัดได้ร่วมกับชมรมคนรักเพื่อนจันทร์ได้มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอราศีสไลยจำนวน 500 ชุด โดยมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยน้ำท่วมในเขตตำบลส้มป่อยจำนวน 6 หมู่บ้าน 260 ครอบครัว บ้านหนองงูเหลือมตำบลหนองแคจำนวน 50 ชุด บ้านเพียมาศตำบลหนองแคจำนวน 50 ชุด และบ้านบัวหุงตำบลบัวหุงอำเภอราศีสไลยจำนวน 40 ชุด ขอขอบคุณสมาชิกสหกรณ์มิตรแท้แท็กซี่จำกัด สมาชิกชมรมคนรักเพื่อนจันทร์ที่ให้การอนุเคราะห์ถุงยางชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอราศีสไลยขอให้จงประสบแต่โชคดีเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยทุกท่านเถิดค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ซุนเฮงพลาซ่า ห้างสรรพสินค้าที่อยู่คู่คนศรีสะเกษพบสินค้าราคาถูกใกล้บ้านคุณ โทร 045-620-530-4 หันษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หันษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 085-495-0835
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขนเป็นเวลา 30 นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ Baby ลดพุงลดโลก